สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็อัปเดตดวงนะจากดาวย้ายในช่วงเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า สำหรับชาวราศีเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสอง พฤษภาคมนะ อาจารย์แจ้งไว้ก่อนนะคะ ว่าการทำนายดวงแบบนี้จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นใช้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงจะยากนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีรายละเอียดดวงที่แตกต่างกันไปนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดกระดิ่งแจ้งเตือน Channel อาจารย์ด้วยนะ ใครชอบอ่านดวงรายวันไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์กันได้นะคะ อาจารย์ทิ้งลิงก์ไว้ให้ในช่อง description ด้านล่างนี้ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง Line ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่ทางด้านมุมซ้ายของจอได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อได้จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า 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 ศูนย์ สี่ แปด สาม ก็ได้นะสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาค่ะสำหรับดวงของชาวลัคนาหรือราศีเมษในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขออัปเดตในเรื่องของดวงดาวที่จะมีการโยกย้ายแล้วก็ส่งผลกระทบของชีวิตชาวราศีเมษในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก่อนนะคะ ดาวดวงแรกนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะนะปัจจุบันนี้นะคะเขาสถิตอยู่ที่ราศีกุมนะคะนะเป็นภพลาภะของชาวมีนของชาวเมษนะคะขออภัยนะคะนะดังนั้นนะคะชาวราศีเมษนะคะนะมีโอกาสที่ในครึ่งเดือนแรกนะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะคุณจะมีโชคลาภนะคะจากคนที่อายุน้อยกว่านะคะคนที่ยังเด็กๆอยู่นะคะหรืออีกกลุ่มหนึ่งเลยก็คือคุณอาจจะมีโชคลาภหรือว่ามีอะไรดีๆนะคะจากการติดต่อกับหน่วยงานราชการนะคะนะหรือว่ามีพนักงานราชการนะคะข้าราชการอะไรแบบนี้นายทหารนายตำรวจนะคะเอาอะไรดีๆบางอย่างมาให้คุณนะคะแต่ว่าด้วยความที่ดาวอาทิตย์นะคะเขากุมกับดาวพฤหัสแบบนี้นะคะนะ เป็นไปได้ว่าโชคลาภของคุณในระยะนี้มันอาจจะมาในลักษณะของมาทางลับมาแบบไม่เปิดเผยมาแบบไม่บอกใครนะคะหรือว่าบางคนก็จะมาในลักษณะที่เรียกว่าเหมือนมาเป็นทุกขลาภนะอาจจะต้องมีการเสียหายหรือว่าเอาบางสิ่งบางอย่างไปแลกก่อนถึงจะได้อะไรดีๆมาครึ่งเดือนหลังนะคะสิบหกมีนาคมเป็นต้นไปนะคะนะก็ดวงนะคะดาวอาทิตย์เนี่ยจะมีการย้ายเข้าสู่ภพวินาศนะคะในราศีมีนนะคะนะช่วงนี้นะคะอาจารย์มองว่าการติดต่อสื่อสารกับราชการนะคะไม่ว่าจะเรื่องของกระบวนการใดๆอะไรก็ได้ก็ตามทีเนี่ยนะอาจจะต้องมีการล่าช้านะคะนะหรืออาจจะแบบติดต่อไปแล้วรอบแรกปรากฏว่าเออคุยกันไม่รู้เรื่องต้องมีการแบบเดินเอกสารใหม่ทำอะไรใหม่สร้างกระบวนการใหม่บางอย่างขึ้นมานะคะนะบางคนจะได้รับแรงกดดันบางอย่างนะคะจากหน่วยงานราชการหรือว่าทหารตำรวจอะไรแบบนี้เข้ามากดดันคุณแบบลับๆอะไรแบบนี้ด้วยนะคะนะต่อมานะคะดาวราหูนะคะนะแม้ดาวใหญ่เลยทีเดียวนะคะกำลังจะโยกย้ายนะจาก ภพ กดุมภะนะคะราศีพฤษภนะคะเข้าสู่ราศีเมษในช่วงหลังวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมเป็นต้นไปนะคะนะก็บอกเลยว่าดาวราหูเป็นเจ้าเรือนในเรื่องของลาภะโชคลาภเดิมนะคะเข้ามาย้ายย้ายเข้ามาทับลัคนาทับดาวอาทิตย์เดิมของชาวเมษแบบนี้เนี่ยพูดเลยนะคะคุณจะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันมาเป็นก้อนใหญ่มาแบบไม่คาดหมายด้วยนะคะนะแต่อิทธิพลของดาวราหูก็ต้องบอกไว้ไว้เลยว่าเวลาเขาจะนะปริมปริมอยู่ที่ปลายปลายราศีต้นต้นราศีใดๆก็ตามทีเนี่ยเขาจะเกิดแรงถีบบางอย่างนะคะนะชาวเมษนะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตบางอย่างของคุณแบบฉับพลันนะคะนะซึ่งเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับตัวคุณและเรื่องของรายได้เงินทองด้วยนะบางคนอาจจะต้องมีการเสียในเรื่องของ ช่องทางทำเงินบางอย่างไปนะคะเพื่อที่จะนำไปแลกกับช่องทางใหม่ๆหรืออาชีพใหม่ๆนะคะนะเรื่องนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณโดยตรงเลยทีเดียวซึ่งอาจารย์มองว่ามันน่าจะเกิดในช่วงประมาณเดือนเมษานะคะนะมีนาเมษานี้ขึ้นไปเนี่ยแหละนะคะนะช่วงดาวย้ายราศีจะค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคะราหูนะคะนะเข้ามาสถิตในเรือนอังคารและเป็นเรือนลัคนาของตัวคุณเองด้วยสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือเกี่ยวเรื่องของความใจร้อนความหัวร้อนอะไรต่างๆนะคะจะนำภัยมาสู่คุณระวังในเรื่องของการขับรถขับราการเดินทางด้วยยานพาหนะใดๆนะคะนะระวังเกิดอุบัติเหตุนะคะนะเจรจาติดต่อสื่อสารอะไรกับใครก็ตามทีเนี่ยนะคะก็ให้ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งใครที่มีโรคประจำตัวประเภทที่แบบโรคบริเวณศีรษะนะคะนะส่วนบนของร่างกายรวมจนกระทั่งถึงโรคความดันโรคลมอะไรต่างๆเหล่านี้จะต้องระมัดระวังการกำเริบมากขึ้นนะคะในช่วงเดือนเมษายนนะ โอเคต่อมานะคะดาวพุธนะคะเขาสถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะคะนะช่วงตั้งแต่ตอนนี้ไปที่คุณฟังคลิปเนี่ยจนกระทั่งถึงประมาณวันที่หกมีนาคมนะคะดาวพุธในเรือนดาวเสาร์กุมดาวอื่นๆอีกมากมายหลายดวงนะคะทั้งอังคารพุธศุกร์เสาร์นะคะแบบนี้ให้ระวังในเรื่องของการมีปากเสียงแน่นอนอยู่แล้วนะคะนะแล้วก็อาจจะเกิดเรียกว่าปากคุณอาจจะไปสร้างศัตรูคู่อริขึ้นมาก็ได้นะคะหรือว่าเพื่อนฝูงบางคนของคุณนะคะเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชาของคุณด้วยเนี่ยอยู่ๆนะคะนะจากตอนแรกที่เหมือนช่วยงานกันดีร่วมงานกันดีก็จะกลายเป็นขัดแย้งกันเถียงกันหรือว่ากลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันขึ้นมานะคะนะ แต่พอหลังวันที่หกมีนาคมเป็นต้นไปแล้วนะคะดาวพุธนะคะก็จะยกเข้าสู่ราศีกุมนะคะกุมกับดาวอาทิตย์ตั้งแต่วันที่หกถึงสิบสี่มีนาคมนะคะนะมีโอกาสที่ชาวราศีเมษอาจจะได้มีโชคลาภบางอย่างที่มาในรูปแบบของเอกสารการอนุมัตินะคะนะบางคนที่กำลังมีเรื่องของการสอบการเรียนต่อการขอใบรับรองนะคะนะหรือการยื่นเอกสารอะไรบางอย่างที่เราต้องการการรับรองจากหน่วยงานใดๆก็ตามคุณจะเริ่มมีโอกาสมากขึ้นนะคะคุณจะได้รับการตอบรับนะคะภายในช่วงวันที่หกถึงสิบสี่มีนาคมนี้แหละนะคะ ต่อมานะคะกลุ่มดาวที่ค่อนข้างเรียกว่ากลุ่มกันใหญ่โตนะในราศีมังกรภพกัมมะของคุณนะคะทั้งอังคารทั้งศุกร์ทั้งเสาร์แบบนี้นะคะช่วงต้นเดือนมีดาวพุธมามาลุมมาตุ้มด้วยนะคะต้องบอกเลยว่านะตลอดแทบตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวนะคะนะชาวราศีเมษเนี่ยก็จะค่อนข้างวุ่นวายวุ่นแซดเกี่ยวกับเรื่องของการงานมากเลยนะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของงานคุณเยอะแยะนะคะเผลอๆอาจจะแบบว่ามีการเรียกว่าเกิดการเข้าหุ้นเข้าส่วนกับหุ้นส่วนคนใหม่นะคะนะหรืออาจจะมีการแบบเปิดบริษัทเพิ่มอะไรเพิ่มทำอะไรบางอย่างกับคนรักคู่ครองอาจจะเปิดบริษัทเปิดร้านค้าทำกิจการอะไรร่วมกันนะคะนะแต่ด้วยความที่อังคารกุมศุกร์กุมเสาร์แบบนี้นะคะต้องบอกว่าบรรยากาศมันจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะนะกุมเสาแบบนี้มันก็นะมีเรื่องของความขัดแย้งกันการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่ามีเรื่องที่มันขัดใจกันนะคะแทบตลอดทั้งเดียวทั้งเดือนเลยทีเดียวเพราะว่าทั้งอังคารทั้งศุกร์เนี่ยเขาสถิตอยู่ที่ ภพกัมมะนะคะราศีมังกรของคุณนะตลอดทั้งเดือนนะคะนะดังนั้นก็ถ้าหากว่าเรามีกิจการหรือว่ามีกิจกรรมอะไรใดๆที่เราจะทำคู่กับเรื่องของคนรักหุ้นส่วนต่างๆเนี่ยนะคะระวังในเรื่องของอารมณ์แล้วก็เรื่องของอีโก้ต่างๆเอาไว้นะคะนอกจากนี้นะคะนะอันเรื่องนี้ยังยังเด่นในเรื่องของความรักด้วยนะคะแต่ว่ามันเด่นในทำนองที่ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะคนโสดนะคะมีโอกาสว่าคุณอาจจะได้พบรักกับใครบางคนหรือถูกอกถูกใจกับใครบางคนนะที่สัมพันธ์กันในเรื่องของการงานนะคะได้รู้จักคนหน้าใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะจากแวดวงการงานแต่ความรักมันก็อาจจะมีอะไรที่มันไม่ได้สมใจหวังทุกอย่างนะคะนะอาจจะมีเรื่องขมๆบ้างเช่นถ้าไม่เราก็เขานะอาจจะมีพันธะอยู่นะคะนะหรือมีความคลาคสังในความสัมพันธ์นะคะนะแล้วก็ต่อให้เป็นแฟนกันแล้วหรือว่าคุยกันแล้วตกลงกันเรียบร้อยนะคะนะแต่งงานกันเป็นหลักเป็นฐานแล้วช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะอาจารย์ก็มองว่าความสัมพันธ์ของคุณก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่หรอกนะคะอังคารศุกร์มันเป็นทั้งดาวประจำตัวคุณดาวประจำคู่รักนะคะแต่พอมันไม่ตกอยู่ในเรือนเสาแบบนี้นะคะเป็นเรือนของคู่ศัตรูนะคะดังนั้นเนี่ยคุณกับคนรักถึงจะแบบนะเกาะเกี่ยวตัวหนีบกันไปตลอดเส้นทางไปไหนไปด้วยกันตลอดแต่ว่ามันก็ไปกันแบบว่าเออหวานหวานขมขมตลอดเดือนนะคะนะ โอเคเรามาขยายความกันต่อที่เรื่องของไพ่ยิปซีที่อาจารย์เปิดไว้ สิบสองภพสิบสอง เรื่องราวนะคะของชาวราศีเมษในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะไพ่ประจำตัวคุณนะคะย้ำสถานภาพความรู้สึกของคุณขึ้นมาคือ Nine of Wands นะคะนะก็ค่อนข้างน่าอึดอัดเลยทีเดียวนะคะชาวราศีเมษจะรู้สึกเหมือนกับว่ารอบๆตัวเนี่ยนะคะมันเต็มไปด้วยขวากหนามเต็มไปด้วยสิ่งที่เป็นอุปสรรคนะขยับตัวไปทางไหนมันก็จะเหมือนแต่เจอแต่เรื่องที่มันจะทำให้แบบเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บใจอยู่บ่อยๆนะคะนะชาวราศีเมษระวังเกี่ยวกับเรื่องของของมีคมอะไรทั้งหลายใกล้ๆตัวด้วยนะคะคัตเตอร์กรรไกรมีดทำครัวนะคะหรือกระทั่งแบบนะ ดอกกุหลาบในสวนหลังบ้านเนี่ยบางทีมันอาจจะเกี่ยวเนื้อเกี่ยวหนังเกิดบาดแผลขึ้นมาได้ หรือว่ามีอาจจะมีใครบางคนที่เดือนมีนาคมนี้นะคะ มีนัดพบหมออาจจะต้องมีการผ่าตัดเย็บนู่นเย็บนี่ทำฟันทำหน้าอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกิดขึ้นเรื่องของการเงินการทองยังคงมีความผันผวนอยู่นะคะนะมีเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะนะคุณอาจจะต้องมีการเรียกว่า เรื่องของเงินเรื่องของรายได้รายรับรายจ่ายต่างๆที่เข้ามามันจะต้องมีการปรับปรุงกระบวนการเกิดขึ้นอะนะคะนะคุณอาจจะต้องมาแบบเรียบเรียงกันใหม่ว่าเฮ้ยรายจ่ายอันนี้นะมันจำเป็นไหมไม่จำเป็นไหมมันควรจะตัดทิ้งไหมนะคะเรื่องของช่องทางรายได้ใหม่ๆคุณอาจจะมีการพยายามแสวงหาในเรื่องของช่องทางการเงินใหม่ๆมากขึ้นหรือว่ามีคนเข้ามาชวนร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรบางอย่างนะคะนะซึ่งไพ่เนี่ยอันนี้ก็สอดคล้องกับเรื่องของดาวบนฟ้าพอสมควรนะคะเพื่อนฝูง พี่น้องแล้วก็คนรอบข้างนะคะไพ่มันขึ้นมาเป็นเก้าดาบแบบนี้คุณจะรู้สึกแบบไม่ค่อยแฮปปี้กับสังคมสักเท่าไหร่นักจะรู้สึกเหมือนถูกแบบคนรอบข้างจับผิดจับตามองนะคะบางทีก็แบบแม้กระทั่งคนสนิทคนที่คุณมั่นใจว่าเขาน่าจะแบบหวังดีกับคุณเต็มที่นะคะนะคุณก็ยังรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจเขาสักเท่าไหร่เลยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุคุณได้ไพ่เดทนะคะนะบางคนชาวราศีเมษถ้าพูดในแง่ที่โอเคหน่อยก็อาจจะเป็นได้เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะไปรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าไปรับอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของแบบเอ่อสายมูของของบูชานะคะนะที่อาจจะไม่ใช่พระนะคะอาจจะเป็นแบบคืออะไรก็ตามทีที่มันมีวิญญาณเข้ามาด้วยอะนะคะรับเข้ามาในบ้านนะคะนะหรือว่าบางคนอาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเอออาจจะต้องไปร่วมงานศพนะคะหรือว่าร่วมงานขาวดำอะไรบางอย่างนะคะนะแล้วก็ต้องอาจจะได้แบ่งในส่วนของอัฐิอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาในบ้านนะคะนะแล้วก็บางคนอาจจะได้มาเป็นลักษณะของเรียกว่ามรดกนะคะหรือว่าคนของสิ่งของของคนที่จากไปแล้วนะคะเขาเหลือทิ้งไว้ให้คุณนะคะทำนองนี้ระวังสุขภาพของสมาชิกภายในครอบครัวด้วยช่วงนี้ไม่ค่อยโอเคนักนะคะเรื่องของโชคลาภจะเป็นไพ่ที่ดีนะคะ Ten of Pentacles แบบนี้นะคะคุณมีโอกาสมีโชคลาภจากเด็กจากคนที่อายุน้อยกว่าจากคนที่อยู่ใต้การปกครองของคุณนะคะนะลองเล่นไปเปิดประตูดวงไปนะ โอเคสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ Empress แบบนี้ใครที่กำลังตั้งท้องมีน้องอยู่อันนี้ต้องเตือนว่าถ้าหากว่าช่วงเดือนมีนาคมเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้จะได้คลอดหรือว่ามีการแบบเอิญกำหนดคลอดกับหมอแล้วเนี่ยคุณอาจจะคลอดยากหรือว่าเรื่องของการกำหนดผ่าผ่าตัดนะคะผ่าคลอดอะไรต่างๆมันอาจจะต้องมีการเลื่อนไปเลื่อนมามันอาจจะไม่ลงตัวนะคะนะเรียกว่ามีอุปสรรคต้องแก้ไขอยู่พอสมควรนะ แล้วก็ช่วงระยะเดือนมีนาคมนี้นะคะชาวราศีเมษคุณอาจจะมีศัตรูเป็นญาติผู้ใหญ่เพศหญิงที่คุณนับถืออยู่นะคะแม่ย่าป้ายายทำตัวขวางขวางเราชอบโกนหรือว่าเจ้านายเพศหญิงทำตัวแบบเหมือนแบบอยู่ๆก็จากที่เคยสนับสนุนเราอยู่ๆก็ทำตัวเหมือนแบบกลายเป็นศัตรูเราอ้อมๆอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ Five of Swords นะคะ จากที่บอกไปในเรื่องของดาวที่ย้ายนะคะนะอังคารกุมศุกร์กุมเสาร์ก็จริงดูเหมือนสถานการณ์จะดี แต่มันก็เป็นดีแบบ หวานหวานขมขมนะ Five of Swords แบบนี้นะคะ คุณอาจจะคุยหรือคบอยู่กับใครบางคนที่เขามีเรื่องลึกลับ มีเรื่องที่ไม่เปิดเผยกับคุณนะคะนะแล้วก็อาจจะเป็นการคบกันชนิดที่คุณไม่สามารถจะเปิดเผยตัวได้เต็มที่นะคะ ตัวคุณเองคุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนคนนี้เขาคิดอะไรยังไงกับคุณกันแน่นะคะนะแล้วก็เผลอๆเขาอาจจะทำตัวเป็นคนที่แบบว่า นิสัยคือค่อนข้างเอาเปรียบความรู้สึกของคุณกับคุณนะคะนะคนโสดนะคะถ้าโสดอยู่จริงๆเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณมีโอกาสจะได้เจอคนใหม่แต่จะเป็นคนใหม่ชนิดที่เขาก็อาจจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วก็ไม่ได้สร้างความ happy ให้คุณสักเท่าไหร่เผลอๆอาจจะไปเจอคนแบบ pattern เดิมนะคะนะหรือไปเจอแบบประเภทที่แบบ friend with benefit อะไรเงี้ยแต่ว่าความรู้สึกของเรามาเราเอาลงไปเล่นเราเอาใจลงไปเล่นนะคะซึ่งมันต่างจากเขานะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วเดือนนี้จะความสัมพันธ์จะไม่น่ารักสักเท่าไหร่ถึงตัวจะติดกันดูตลอดเวลาแต่หัวใจของคุณดูท่าทางมันเหมือนจะมีมีกำแพงอะไรบางอย่างที่มันห่างเหินกันน่ะนะคะนะบางทีไม่เราก็เขานะมักจะทำอะไรที่ไม่ค่อยไว้หน้าไม่ค่อยให้เกียรติกันสักเท่าไหร่ด้วย สำหรับคนที่เพิ่งจะมีคนคุยหรือว่ามีคนคุยกันมานานแล้วอาจารย์มองว่าความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็ไม่ค่อย happy เช่นกันนะคะนะคุณอาจจะต้องแบบ บางทีก่อนจะทักอะไรเขาไปนะคะต้องดูนิดนึงว่าเขาอยู่ใน mood ที่แบบเฮ้ยน่าจะตอบรับเราหรือเปล่านะคะนะนะบางทีเขาอาจจะมีเรื่องอื่นๆกวนใจอะไรอยู่ไหมนะคะนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคนที่คุณคุยอยู่อาจจะเขาอาจจะแบบกำลังบริหารเสน่ห์คุยกับคนอื่นอยู่ก็ได้แล้วทีนี้พอคุณอยู่ในสนามเขาเรียกว่าสนามรักสนามรบแบบนี้นะคะมันเหมือนคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่คุณกำลัง เรียกว่ากำลังจะเพลี่ยงพล้ำอะฮะให้ศัตรูให้ศัตรูหัวใจคนใหม่ๆนะคะนะซึ่งคุณถ้าหากว่าคุณอยากที่จะเอาชนะความรักเกมครั้งนี้จริงๆอ่ะคุณอาจจะต้องไปมีกลยุทธ์อะไรบางอย่างที่มันมากกว่าการจู่โจมโดยตรงนะ ให้หินไว้แบบนี้ก็แล้วกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะคุณได้ไพ่ The Sun นะคะชาวราศีเมษนะอ่าดาว เกตดาวมฤตยูนะคะสถิตอยู่ในราศีเมษนะคะนะและกำลังจะมีดาวราหูย้ายมาสมทบแบบนี้เนี่ยชาวราศีเมษต้องระมัดระวังนะคะอย่างที่บอกไปคือการเจ็บป่วยบริเวณศีรษะนะคะนะโดยเฉพาะนะคะไพ่บอกว่าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของความร้อนแสงสว่างและก็ดวงตานะคะนะและทีนี้นะคะช่วงเดือนมีนาคมต่อเมษายนนะคะนะอาการที่คุณชาวเมษจะเป็นมากหน่อยบ่อยหน่อยก็คือคุณอาจจะวิงเวียนศีรษะบ้านหมุนนะคะนะความดันโลหิตสูงหรือว่าอยู่ๆก็ปวดหัวไมเกรนแบบจี๊ดจี๊ดจี๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะกินยาก็เอาไม่ลงนะคะนอนแล้วพักผ่อนแล้วก็เอาไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่ด้วยนะคะนะอันนี้ต้องต้องต้องอยู่ในที่เย็นๆหน่อยก็แล้วกันนะคะชาวราศีเมษนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภานะคะ Queen of Swords นะ ผู้ใหญ่ที่เคยสนับสนุนเราเดือนนี้จะอยู่ๆทำตัวก็ไม่น่ารักกับเราสักเท่าไหร่อ่ะนะคะมาจ้องจับผิดมาพยายาม เรียกว่าทำบั่นทอนกำลังใจทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนแบบตีบตันอะไรประมาณนี้ถ้าเราไปขอคำแนะนำขอเอ่อคอมเมนต์อะไรใดๆก็ตามเราก็มักจะได้แต่คำพูดที่มันเสียดสีอ่ะไม่ค่อยน่าฟังสักเท่าไหร่นักนะคะนะเขาเห็นปัญหาของเรานะคะว่าเราเผชิญกับอะไรอยู่แต่เขาก็นั่งอยู่บนหอคอยงาช้างอ่ะเหมือนดูอย่างเดียวอ่ะกูไม่ลงมาช่วยนะมึงจะทำอะไรมึงจะเอาตัวรอดแบบไหนก็เรื่องของมึงเนี่ยนะคะนะคุณอาจจะถูกแบบปล่อยถูกลอยแพแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการงานคุณได้ไพ่ The Lovers นะคะนะก็สัมพันธ์กับเรื่องของดาวบนฟ้าเช่นกันนะคะนะคุณมีโอกาสที่จะเรียกว่าประสบพบรักนะคะเจอใครบางคนที่ถูกใจจากในแวดวงเรื่องของการงานนะคะบางคนก็จะได้คู่หุ้นส่วนใหม่นะคะเป็นเพื่อนกันเป็นอนาคตว่าที่ตะแฟนอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะคะ ต่อมาไพ่ในภพลาภะนะคะ Knight of Pentacles นะคะชาวราศีเมษจะเริ่มมาให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในเรื่องของเงินดิจิตอลนะคะนะหรือว่าเรื่องของการลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าเรื่องของการเก็บกินกำไรการลงทุนเพื่อให้ได้มาในเรื่องของกำไรในระยะยาวนะคะนะนะคุณจะสนใจไปในแนวนี้จะไม่ค่อยสนใจในเรื่องที่แบบการเสี่ยงโชคที่หวือหวามากสักเท่าไหร่นักนะคะนะซึ่งอาจารย์มองว่าจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Queen of Three of Cups นะคะนะไพ่หมายถึงไพ่ใบสุดท้ายในวงนี้นะคะนะก็ เพื่อนกันน่ะนะคะถึงมันจะทำให้เราเครียดถึงมันจะทำให้เรารู้สึกแบบผิดหวังหรือรู้สึกแบบถูกจับผิดถูกแบบเอาไปนินทาเอาไปอะไรอย่างนี้ก็ตามทีอ่ะแต่คนมันตัดกันไม่ขาดนะเนอะถึงจะมีนิสัยที่แตกต่างกันอะไรใดๆก็ตามนะคะคนที่เป็นศัตรูของคุณหรือคนที่ทำท่าเหมือนแบบไม่เห็นด้วยกับคุณในระยะนี้นะคะนะยิ่งโดยเฉพาะเพื่อนกันเนี่ยสุดท้ายมันไปไหนกันไม่รอดหรอกมันก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วแล้วที่สุดนะคุณก็จะมีแต่เพื่อนกลุ่มนี้เท่านั้นแหละที่ support คุณอะไรคุณนะนะคะจากนี้เป็นต้นตลอดชีวิตนะคะนะเรื่องอะไรเล็กน้อยก็อย่าไปโกรธเขาให้มันแบบใหญ่โตมากมายนักนะคะนะไพ่กลางวงนะคะจะเป็นเรื่องที่คุณจะไปดิ้นรนสนใจมากเป็นพิเศษในระยะมีนาคมนะคะ Three of Pentacles นะคะชาวราศีเมษคุณคงไม่อยากที่จะมีชีวิตอยู่แค่แบบรับเงินเดือนไปวันๆหรือว่าทำงานดัดๆของตัวเองไปวันๆอีกแล้วคุณจะมีโอกาสที่จะอยากที่จะออกไปหาในเรื่องของรายได้ใหม่ๆรายได้พิเศษรายได้เสริมนะคะนะแล้วคุณก็จะมีโอกาสที่จะมีรายได้แบบนี้เข้ามาจริงๆด้วยนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะสองใบนี้นะคะอาจารย์เปิดเป็นไพ่คำแนะนำให้ชาวเมษนะคะคุณได้ไพ่ Cat นะคะแล้วก็ Dragonfly นะคะนะ Cat นะคะน้องแมวเนี่ยบอกว่าให้คุณนะคะมีความเป็นอิสระเข้าไว้นะคะคือ Independent ไม่ขึ้นกับใครนะคะนะคุณมีธรรมชาติของการเป็นนักบำบัดนะคะนะก็คือเขากำลังกระซิบบอกว่าคุณเองอ่ะ นะคะถ้าเห็นใครทุกข์หรือใครมีปัญหาคุณนั่งรับฟังเขานะคะนะหรือบางทีคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งข้างๆลูบไหล่ลูบหลังนะคะคุณก็ช่วยให้คนคนนั้นนะคะนั้นดีขึ้นได้แล้วนะคะนอกจากนี้นะคะเดือนนี้นะคุณยังมีเรียกว่า intuition ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะสัญชาตญาณของคุณจะแรงสูงนะคะคุณจะเหมือนเหมือนจะคล้ายๆจะมีอะไรบางอย่างมาสิงคุณแล้วก็บอกคุณว่าเฮ้ยไอ้นี่นะทำได้นะไอ้นี่นะอย่าทำให้เชื่อสัญชาตญาณภายในตัวเองเข้าไว้นะคะนะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางคนหมู่มากเลยนะคะนะใช้ชีวิตเป็น independent เป็นเป็นเป็นอิสระเป็นสันโดษกับตัวคุณเองก็ได้แค่นี้คุณก็มีชีวิตที่ดีแล้วอยู่รอดได้แล้วนะคะนะ โอเคขอให้เชื่อมั่นไว้นะคะว่าชีวิตนะคะนะจะ support คุณนะในทุกเส้นทางไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ไพ่แมงปอนะคะ magic นะคะบอกคุณว่าให้คุณนะให้เชื่อในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยอมรับในเรื่องของการ transformation นะคะนะชีวิตคุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนไปในอะไรหลายอย่างนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกคือดาวราหูกำลังจะย้ายมาทับลัคนาแบบนี้ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมแน่นอน แมลงปอบอกให้คุณนะยอมรับนะคะตรงจุดนี้ขึ้นมานะคะนั่นไหลไปตามกระแสอะไรจะเปลี่ยนก็ปล่อยให้มันเปลี่ยนแล้วเราก็ดูมันไปนะคะปรับเปลี่ยนตรงไหนได้ก็ปรับไปเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่รอดให้ได้นะคะนะปลดปล่อยอดีตนะคะให้มันผ่านไปซะนะคะนะปลดปล่อยอ่ะมันอาจจะต้องใช้ความกล้าหาญใช้กำลังใจเป็นอย่างสูงนะคะนะแต่ชาวเมษทำได้แน่นอนมันอาจจะเจ็บในตอนนี้นะคะนะแต่ว่าความเจ็บเจ็บหรือความเจ็บปวดหรือว่าเรื่องของผลกระทบที่จะมีต่อจิตใจของคุณนะคะนะมันจะค่อยๆเบาบางลงนะคะให้เวลาได้ทำหน้าที่ของมันนะคะนะถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ไปอยู่กับธรรมชาตินะคะนะไปตรงไหนที่บริเวณไหนที่มีมีสวนมีต้นไม้มีบึงเย็นๆสบายๆนะคะนะให้ไปอยู่ใกล้ๆหรือว่าไปเดินบริเวณนั้นบ่อยๆนะคะนะเพราะเขาบอกว่า the magic of nature is in me นะคะนะคุณถ้าหากว่าคุณได้ไปอยู่กับพื้นที่ที่มันเป็นธรรมชาติบ่อยๆนะคะคุณจะเรียกว่ามันจะเรียกคืนพลังนะคะในส่วนที่คุณเคยเสียไปเนี่ยนะทั้งเรื่องของความกล้าหาญความอะไรใดๆก็ตามทีหรือเรื่องของพลังชีวิตใดๆนะคะมันก็จะแบบเรียกว่ามันจะฟูกลับมาเข้ามาในตัวคุณอีกครั้งนะคะแล้วขอให้คุณเชื่อเถอะนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบเรียกว่า brilliant อ่ะคือคุณฉลาดคุณสดใสคุณ คุณโดดเด่นนะคะนะและชีวิตคุณนะเป็นชีวิตที่ก่อนที่จะเกิดมาคุณได้รับพระพรมานะคะมันคุณไม่ได้เกิดมาด้วยกรรมอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยการเกิดเป็นมนุษย์การได้เกิดเป็นคนหรือจะเกิดเป็นสัตว์เกิดเป็นอะไรก็ตามทีมันมีเหตุผลของมันนะคะอย่าไปตีตราตัวเองว่าเฮ้ยมนุษย์เราเกิดมาแต่กรรมแล้วกูต้องเจอแต่เรื่องซวยไม่ใช่นะคะนะเรื่องที่เข้ามาในชีวิตของคุณทุกเรื่องถ้าคุณมองมันเป็นบทเรียนมันจะเป็นบทเรียนแล้วให้คุณได้ลองใช้สมองดูว่าคุณจะปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณอย่างไรเพื่อให้อยู่รอดให้ได้ในชีวิตนี้นะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงของชาวราศีเมษและลัคนาเมษในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นี้มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย